ป้องกันไม่เกิดความรุนแรงขึ้น ซึ่งเป็นไปตามแผน ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในการปราบปรามการกระทำผิดโดยเฉพาะ
ที่ก่อนก็ได้รับมอบหมายจาก พี่โด่งนะครับให้มาดู <coughs> ตัวกฎม้ากฎนะครับก็ปรากฏว่าคนเป็นกฎเนี่ยก็คือลักษณะเหมือนโจรอ้วนผอม
ทำการสืบสวนหาข่าวนะครับ เหมือนตำรวจ นะครับ แม้ว่า ในเรื่องบางเรื่องจะมีเจ้าภาพรับ
นะครับก็ปรากฏว่าทางกองปราบก็ได้สืบสวนหาเส้นทางการเงิน
นี่ปืนดัดแปลงหมดเลยใช่ไหม พวกนี้ อันนี้
ติดมือจาก
ก็ แล้วก็ของผมเยอะเลย
แต่ก่อนจับคอใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้มันเป็นด้าม
โอ้โหพี่โอ้โหนี่มันทำเนี่ยกันนั่นน่ะ
หน่วยน่าจะมี
ยิงดีไหม
เป็นเครื่อง หายคนแออัดเลย อ๋อมีแค่ไหนก็แค่นั้น
ที่นอนข้างบนนอนที่ไป ขึ้นเลย
ไปหา เรียน เดี๋ยว
ก็ได้แล้ว ดูแล้วเนี่ย ครับนะครับ ถึงครับไอ้พอจะเอาจริงเนี่ย
ก็หน่วยส่วนกลางอย่างตำรวจไซเบอร์เราเนี่ย ระดมกวาดล้างนะครับ กลุ่ม ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน กลุ่มผู้มีอิทธิพล ตลอดจนความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์ที่ส่งผลต่อเนื่องถึงพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามที่ปรากฏเป็นข่าวครับ